สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนักแข่งพลังเทพเจ้าใน PUBG New State นะครับ นี่ก็จะเป็นการซ้อมเก็บของในกล่อง AirDrop นะครับพอเวลาไปเจอ AirDrop หรือว่าเจอกล่องศัตรูที่ยิงตายนะครับจะได้เก็บของทันเพื่อนนั่นเองนะครับพอซ้อมเก็บของเสร็จนะครับต่อมาก็จะเป็นการซ้อมยิงปืนนะ นี่ครับ ส่วนปืนที่เขายิงอยู่นี้นะครับไม่ใช่ปืนของคนธรรมดานะเป็นปืนที่เทพเจ้าให้มานะครับ ตัวที่วางอยู่พื้นนั้นคือ AK ธรรมดานะครับส่วน AK ที่เขาถืออยู่นี้เป็น AK ของเทพเจ้านะครับแน่นอนว่าปืนของเทพเจ้านี้ยิงกระสุนได้แบบไม่จำกัดนะครับและยังสามารถเก็บเสียงได้แบบ 100% นะครับศัตรูที่โดนยิงเนี่ยแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าโดนยิงมาจากทางไหนนะ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับยิงแบบนี้ทั้งวันยังได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับปืนกระบอกนี้ไม่มีรีคอยนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่านักแข่งคนนี้นะครับกำลังฝึกใช้พลังเทพเจ้าอยู่แล้วก็ปืนของเทพเจ้านะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มที่จะควบคุมพลังของเทพเจ้าได้แล้วนะครับรวมถึงอาวุธของเทพเจ้านะครับนั่นก็คือปืน AK กระบอกนี้นั่นเองนะครับ ส่วน sniper mini ที่เขาสะพายอยู่นะครับก็เป็นอาวุธเทพเจ้าอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่น่าจะไม่ได้ใช้นะครับแค่ปืน AK ของเทพเจ้ากระบอกเดียวเนี่ยก็สามารถยิงคนได้ทั้ง map แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนักแข่งพลังเทพเจ้ายิงคนนะครับเดี๋ยวขอสรุปพลังของเขาคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับนักแข่งพลังเทพเจ้าคนนี้นะครับดูจากลักษณะการวิ่งแล้วน่าจะวิ่งเร็วกว่าคนปกตินะครับและก็มีพลังตาทิพย์นะครับสามารถมองเห็นคนได้ทั้งแมปเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ซอกไหนมุมไหนนะครับเห็นทุกที่ทุกทิศทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช็อตที่เขายิงคนกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนสังเกตดูช็อตนี้ดีๆนะครับทุกคนดูนะครับ ที่เขาขึ้น scope แบบนี้นะครับเขากำลังเล็งแล้วก็ยิงคนอยู่นะครับ ทุกคนมองทันนะครับเมื่อกี้ยิงตายไปแล้วคนนึงนะครับ ศัตรูเองก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ายิงมาจากไหนนะ ถ้าเราสังเกตจากกระสุนที่เขายิงนะครับรู้สึกว่าจะโค้งไกลมากเลยนะนี่ครับเวลาเขาเล็งตรงพื้นนะแต่กระสุนเนี่ยโค้งใส่ศัตรูเลยนะครับในกรณีที่ศัตรูอยู่โล่งๆนะ ตรงนี้ศัตรูน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ กระสุนอาจจะโค้งใส่ศัตรูไม่ได้เพราะว่ามันติดพื้นนะครับ พื้นปูนยิงทะลุไม่ได้นะต้องอยู่โล่งๆเท่านั้นกระสุนถึงจะโค้งใส่ได้นะครับ พอเขายิงตัวในบ้านไม่ได้นะครับเขาก็จะไม่สนใจแล้วนะครับเขาจะไปยิงตัวโล่งๆแทนนะครับ ทุกคนดูนะครับนี่คือกำลังยิงอยู่นะครับเนี่ยตายแล้วนะครับเป็นไงล่ะ ไม่ต้องงงครับผมก็งงเหมือนกันนะ ต่อไปก็เหลือคนที่อยู่ในบ้านนะครับสำหรับใครที่เล่นอยู่ในบ้านนะครับห้ามออกมาเด็ดขาดนะในกรณีที่เจอนักแข่งพลังเทพเจ้าแบบนี้นะครับถ้าเราออกมาจากในบ้านเนี่ยมันยิงเราตายทันทีนะครับถ้าอยู่ในบ้านมันจะยิงเราไม่ได้นะครับ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับถ้าคนไม่ออกจากในบ้านนะครับมันก็จะไม่สนใจเลยนะเห็นไหมครับมันจะวิ่งเข้าวงแล้ว แต่ถ้าออกจากบ้านเมื่อไหร่นะครับเอาเป็นว่ามันจะสนใจทันทีนะครับหรือว่ากลับมายิงนั่นเอง ตอนนี้จริงๆมันยิงอยู่นะครับแต่ว่าคนอยู่ในบ้านนะทำให้ไม่โดนกระสุนนั่นเองนะครับ ตอนนี้นักแข่งพลังเทพเจ้าเริ่มที่จะบุดหวิดกับคนนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคนนั้นจะออกจากบ้านนะครับ หลายคนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ากระสุนโค้งมันเป็นยังไงทุกคนสังเกตช็อตนี้ดีๆนะครับสังเกตดูที่รถนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เขาเล็งที่ดึงนะแต่ว่าเลือดตรงรถนั้นกระจุยเลยนะครับ ดูดิครับเลือดสาดกันเลยทีเดียวนะ แต่เกม PUBG New State นี้รู้สึกว่ารถจะเร็วกว่ากระสุนนะครับกระสุนตามรถไม่ทันนะครับดูดิครับรถวิ่งไปโน้นแล้วแต่กระสุนตามไม่ทันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปเลยดีกว่านะครับ และในช็อตนี้ทุกคนสังเกตกระสุนของเขาดีๆนะครับ ช็อตเมื่อกี้เราก็จะเห็นได้ว่ากระสุน AK ของเขานี้ลั่นโคตรไวเลยนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมปืนเขาถึงลั่นไวหรือยิงไวขนาดนี้นะครับปืนของเขาเป็นปืนเทพเจ้านะครับไม่ใช่ปืนที่อยู่ตาม map ธรรมดานะและช็อตเมื่อกี้เป็นช็อตที่หาชมได้ยากมากนะครับเพราะว่านักแข่งส่วนใหญ่นี้เขาจะไม่เล่นระยะประชิดนะครับเพราะว่าในรายการแข่งขันนะครับจะมีคะแนนรอดชีวิตด้วยนะครับ นี่ก็ยิงไปแล้วคนหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่า kill เยอะแต่ตายต้นเกมนะครับก็มีโอกาสที่จะตกรอบในการแข่งขันได้นะครับ ดังนั้นนักแข่งทุกคนเขาจะไม่ชาร์จในระยะประชิดนะครับเขาจะเน้นที่ระยะไกลอย่างเดียวหรือว่ารอกินไก่นั่นเองนะครับ และด้วยพลังตาทิพย์ของเทพเจ้านะครับ แน่นอนว่าเขาเห็นคนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเห็นไหมเล็งปุ๊บยิงปั๊บตายทันทีนะครับสำหรับคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ยังไม่ใช่การแข่งขันจริงนะครับก็เป็นแค่การซ้อมยิงเล่นๆเฉยๆนะครับ ดูนะครับตอนนี้ก็ยิงไปได้11 คิวแล้วนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่านักแข่งคนนี้นะครับเขาจะได้กินไก่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เห็นคนแล้วนะครับ เดี๋ยวหามุมยิงก่อนนะ ทุกคนดูนะครับ เรียบร้อยครับที่เราชมการรบแล้วไม่เห็นศัตรูนี้ก็คือเราเป็นคนทั่วไปที่ไม่มีตาทิพย์เหมือนเขานะครับเวลาเขาเล่นเนี่ยเขามีตาทิพย์นะครับเขาจะเห็นคนทั้งแมปเลยนะ นี่ฮะมองซ้ายมองขวานี่คือเห็นคนแล้วนะครับ การที่เขาขึ้นสโคปแบบนี้นะครับแสดงว่าเขาเห็นคนเลยนะที่เขาไม่ยิงเมื่อกี้ก็เพราะว่ากลัวศัตรูสงสัยนะครับ ดูลักษณะการวิ่งแล้วน่าจะไปยิงใกล้ๆนะครับเพื่อให้ศัตรูไม่สงสัยนั่นเองนะครับ นี่ไงเห็นไหมครับตายแล้วนะครับคนหนึ่งนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเห็นคนอีกแล้วนะครับ เหมือนเป็นการจับฉลากยิงเลยนะ ถ้าเขาอยากยิงใครคนนั้นก็ตายทันทีนะครับแต่ว่าคนนั้นน่าจะรอดนะเพราะว่าเขายังไม่ยิงนะครับสำหรับนักแข่งคนนี้นะครับไม่ว่าจะไปแข่งรายการไหนก็จะมีคนสงสัยว่าเขาโกงตลอดนะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็โกงนั่นแหละนะครับ นี่ก็ตายไปอีกแล้วคนหนึ่งนะครับ หลายคนก็อาจสงสัยว่าทำไมเขาไม่ยิงทะลุหญ้าเหมือนกับอีกเกมหนึ่งนะเพราะว่าเกม PUBG New State นะครับไม่มีแผนที่ Sanhok หรือว่าที่หญ้าสูงๆนะ นี่ฮะเขาก็เลยยิงทะลุภูเขาแทนทะลุหญ้านั่นเองนะครับ ในช็อตนี้นะครับที่เขามองอย่างนี้คือเห็นคนอีกแล้วนะครับ นี่คือกำลังยิงอยู่นะครับ โดนไหม โดนไม่โดน โดนเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เราไม่ได้ยินเสียงปืนของเขาเพราะว่าปืนเขานั้นเก็บเสียง 100% นั่นเองนะครับเฮ้ยมีรถเขาชาร์จว่ะเอาไง ยิงไหมยิงไม่ยิงเอาไม่ยิงเฉย กลัวรถนะครับตอนนี้ยิงตามแล้วนะครับ ว่าไงโดนไม่โดน เฮ้ยโอ้โหรถเกือบระเบิดนะครับ นี่ขนาดหลับตายิงนะครับรถยังเกือบระเบิดนะถ้าเล็งยิงดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่ารถนี่ไปไม่ถึงไหนแน่นอนนะครับช็อตเมื่อกี้คือหลับตายิงนะครับตอนนี้น่าจะเปิดตายิงเลยนะทุกคนสังเกตดูกระสุนที่เขายิงดีๆนะครับ เรียกได้ว่ากระสุนนี้ไม่กระจายเลยนะครับ ตอนนี้วงก็เริ่มเล็กแล้วนะครับการที่ศัตรูวิ่งเข้ามาในวงนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่วิ่งมาให้ยิงแบบฟรีๆนะครับทุกคนดูนะครับ นี่ครับนี่ก็ตายไปแล้วคนหนึ่งนะครับเห็นไหมเหมือนวิ่งมาให้เขายิงฟรีๆนะครับ ตอนนี้น่าจะมีศัตรูหลายตัวอยู่แถวนี้นะครับ แล้วเขาก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะยิงใครก่อนดีนะอะไรประมาณนี้นะครับแอบอยู่ตรงไหนนี้รู้ทุกจุดเลยนะครับ เรียบร้อยไปอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นคนไทยด้วยนะ เดี๋ยวนี้บอทใน PUBG New State มีชื่อไทยด้วยนะครับบางทีก็แยกแทบไม่ออกเหมือนกันว่าอันไหนบอทอันไหนคนไทยนะ สำหรับนักแข่งคนนี้นะครับบางทีเราก็มองไม่ออกว่าเขายิงตอนไหนนะเอาง่ายๆก็คือเขาขึ้นสโคปตอนไหนก็คือเขายิงตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังยิงคนอยู่นะแต่ว่ายังยิงไม่โดนนะครับ นี่ฮะนี่คือโดนแล้วคนหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะเห็นอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ เฮ้ยอ๋อนึกว่าคนยิงนะเวลาตกเขาหรือว่าตกจากที่สูงเนี่ยมันจะมีเสียงร้องด้วยนะครับใน PUBG New State นะบางทีผมก็งงเหมือนกันนะว่าโดนคนยิงหรือว่าตกจากที่สูงนะครับตอนนี้ก็เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าซีเรียสอย่าดราม่ากันเนาะสำหรับนักแข่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแน่นอนว่าเขาใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะและคลิปนี้ผมก็จะส่งให้กับ PUBG New State ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับแล้วเราก็จะทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ